การเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเคร่งครัด อันเนื่องมาจากว่าอายันเราก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ ฉะนั้นเมื่อเวลาที่เราไม่รู้ว่าอายันมาเมื่อไหร่เนี่ยบวกกับการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้เราให้ตายอย่างผู้ศรัทธาที่สมบูรณ์เนี่ยนะครับ มันก็เป็นไปโดยอัตโนมัติว่าเราจะต้อง ไม่ประมาทชีวิตของเราแล้วก็ เตรียมพร้อม นะครับเพื่อกลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่เราเนี่ยนะครับได้กลับเนื้อกลับตัวอะไรต่างๆจากบาปที่เคยผ่านผิดมานะครับเพื่อเป็นบ่าวที่ได้รับการ ตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ ในคุตบะห์สั้นๆวันนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะนำเรียนกับพี่น้องเนี่ยนะครับในกฎดำเนินการใช้ชีวิต ในการทำอิบาดะห์ของเราเนี่ยอยู่หนึ่งกฎด้วยกัน กฎนี้เนี่ยนะครับเป็นกฎที่บรรดา นักวิชาการในด้านของอุซูลุลฟิกในด้านของนิติศาสตร์อิสลามเนี่ยเขาได้วางเอาไว้อันเนื่องมาจากศึกษาจากตัวบท ที่เป็นอัลกุรอานนะครับ แล้วก็หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กฎที่ว่านี้เนี่ยนะครับเป็นกฎที่จะอธิบายว่า เรา ใช้ชีวิตดำเนินชีวิตในแต่ละวันเนี่ย เป็นแบบไหน และเรา ปฏิบัติศาสนา ทำเรื่องราวที่เกี่ยวกับศาสนาเนี่ย เป็นแบบไหน ก็แสดงว่ากฎที่ผมกำลังจะบอกกับพี่น้องเนี่ยมันเป็นกฎที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับมอง ชีวิตมองโลกของเราออกว่าถ้าเป็นหลักการทางโลกเนี่ย จะใช้แบบไหน แล้วถ้าเป็นหลักการทางศาสนาเนี่ยจะใช้แบบไหน พี่น้องครับกฎที่ว่านี้ก็คือว่า ถ้าเป็น เรื่องที่เกี่ยวข้องกับบนโลกดุนยาใบนี้ เรื่องที่เกี่ยวกับทางโลกเนี่ยนะครับจะประกอบอาชีพจะค้าขายจะทำโน่นทำนี่ทำอาชีพทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโดยพื้นฐานของการใช้ชีวิตก็คือเป็นที่หมู่บะก็คือเป็นที่อนุญาต เป็นที่อนุญาต นะครับพี่น้องจะไปทำอาชีพไหนล่ะก็ได้ อยากจะทำนั่นก็ได้อยากทำนี่ก็ได้อยากจะทำอะไรก็ได้เป็นที่อนุญาต เป็นที่อนุญาต จนกว่าจะเจอคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือจากอัลกุรอานที่มาบอกว่า แบบเนี้ย ทำไม่ได้ แบบเนี้ยกินไม่ได้ สัตว์ประเภทแบบนี้กินไม่ได้ การประกอบอาชีพของเราแต่ว่ามันมีสิ่งเหล่านี้อยู่ อย่าไปทำนะนี่ลักษณะนี้เป็นต้น ฉะนั้นอาดาพื้นฐานเดิมของดุนยาที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ย ก็จะเห็นว่าเราก็ รับประทานสิ่งนั้นสิ่งนี้จนกว่าจะเจอสิ่งที่เป็นหลักฐานมาห้ามเช่นสัตว์ที่กินได้มีอะไรแล้วเรามีข้อห้ามมาว่าแบบไหนที่กินไม่ได้ นะครับหรือการดำเนินชีวิตในด้านของการอะไรประกอบอาชีพของเรา ทำอาชีพนี้ได้อาชีพนี้ได้อาชีพนี้ไม่ได้เพราะ1 2 3 4 1 2 3 4ว่าไป ไอ้ตรงนั้นได้พอเวลาตรงนี้มีข้อห้ามมันก็ใช้ไม่ได้ ฉะนั้นหลักการในดุนยาเบสิกพื้นฐานเนี่ยนะครับคือการมุบะ ก็คือเป็นเรื่องที่อนุญาตให้เราทำ จนกว่าจะเจอสิ่งที่เป็นข้อห้าม แต่งกาย ถ้ามันไม่ใช่การแต่งกายแบบเอกลักษณ์ของใครของต่างศาสนิกที่เป็นเอกลักษณ์ หรือ เป็นเครื่องแบบของอีกเพศตรงข้าม หรือ เป็นเครื่องแบบที่ไม่ปกปิดเอาหรอเราก็ใส่ไปก็จะเห็นว่าหลายคนก็แต่งกายกันตามสไตล์กันของแต่ละคน นะครับ โดยที่ไม่ไปเจอข้อห้ามที่คือ เกงขาสั้นมั่งเปิดเอาหรอ โดยที่ไม่ได้แต่งเอากระโปรงผู้หญิงมาใส่ไม่ได้ว่าเอาเสื้อผู้หญิงมาใส่ เนี่ย จนที่อะไรไม่ได้เอาชุดที่เป็นที่รู้กันเลยว่านี่คือชุดประจำคนที่เป็นอะไร คนศาสนา ของเขาใส่กันแล้วเราเอามาใส่มันนี่ไม่ใช่ เราก็ทำก็ปฏิบัติเป็นเบสิกพื้นฐานเหมือนที่เราปฏิบัติกันอยู่ แต่พี่น้องครับ พอเวลาเป็นเรื่องของศาสนา พอเวลาเป็นเรื่องของศาสนาทุกอย่างจะเริ่มต้นจากการหยุดก่อน ทุกอย่างจะเริ่มต้นจากการหยุดก่อน จนกว่า จะมีสิ่งที่เป็นหลักฐานมากำกับว่าให้ทำแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น เหมือนกรณีที่เราเห็นว่าการดะวะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือการดำเนินชีวิตของรอซูลที่มักกะและมะดีนะห์ โดยนบีก็ต้อง ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นได้วะฮีมาให้เป็น step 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 เป็น step เรื่อยไป ไม่มีการเอาอันนั้นมาก่อนอันนี้มาก่อนไม่ใช่คือต้องรอจังหวะตาม step ของหลักการที่วางเอาไว้ ฉะนั้นถ้าเราเอากฎ การดำเนินชีวิตในดุนยานี้แล้วไปใช้กับเรื่องของศาสนา มันก็จะออกมาในสภาพที่ทำไมครับออกมาในสภาพที่ ผิดหลักการออกไป ผมยกตัวอย่างเช่น หลักในดุนยานี้ก็คือการใช้ชีวิตปกติจนกว่าจะเจอสิ่งที่เป็นข้อห้ามเราถึงจะ หยุดถึงจะทำไม่ได้ ส่วนหลักการศาสนาให้เราปฏิบัติตามสิ่งที่อยู่ในอัลกุรอาน สิ่งที่อยู่ในหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ เราจะไม่วางบทบัญญัติใหม่หรือกระทำสิ่งใหม่ขึ้นมาจนกว่าจะมีหลักฐานมาบอกมาชี้แนะเอาไว้ว่าให้ทำสิ่งนั้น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  ทีนี้ถ้าเกิดเราเอากฎที่ว่าต้องหาหลักฐานห้ามก่อนในดุนยา หาหลักฐานห้ามก่อน ฉะนั้นฉันจะทำอะไรก็ได้ในเรื่องศาสนาฉันคิดเองก็ได้ฉันเอาเองก็ได้ จนกว่าจะเจอหลักฐานห้ามเหมือนเรื่องดุนยานะพี่น้องนะถ้าอย่างนี้นะเละ ทำไมอ่ะยกตัวอย่างเช่น การละหมาดซุบฮีเนี่ย เราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่ามันมีสองรอกาต คำถามคือ เราได้มาจากไหนพี่น้องละหมาดซุบฮีสองรอกาตละหมาดดุลีสี่รอกาตมักริบสามอีชาสี่อัสรีสี่เราได้มาจากไหนก็ได้มาจากการที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับวะฮีมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทำไมให้ละหมาดฟัรดูด้วยกับจำนวนปริมาณเท่านี้ ทีนี้ถ้าเราเอากฎเกณฑ์ที่บอกว่างั้น ฉันจะทำไปหาหลักฐานห้ามมา ฉะนั้นมันก็โดนย้อนกลับมาว่า อย่างนั้นเราก็สามารถละหมาดซุบฮี5 รอกาตได้ เราก็สามารถละหมาดซุลี6 รอกาตได้เราก็สามารถซุบฮีเล่นไปเลยอยากได้กี่รอกาตเช้าๆเรี่ยวแรงกำลังดีอยู่ แต่คำถามว่าเราได้ทำได้ไหมไม่ได้เพราะ มันต้องเป็นไปตามบทบัญญัติที่อัลลอฮ์และอัลรอซูลได้วางเอาไว้ เอาแล้วถ้าเกิดไปหาหลักฐานห้ามได้ไหมมันไม่มี หลักฐานห้ามมันไม่มีมันไม่เจอหรอกว่าพวกท่านทั้งหลายอย่าละหมาดเกิน3 รอกาตนะในเวลาซุบฮีไม่มี ฉะนั้นพี่น้องครับ เราวางกฎ ในชีวิตให้ถูกต้องและมันจะเป็นแบบอย่างเหมือนบรรดาซอฮาบะห์ที่เขา มาหานบี เช่นซอฮาบะห์หลายท่านมาหานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ถามนบีว่าถ้าฉันทำละหมาดฟัรดูแค่นี้เนี่ย ฉันรอดไหม ถ้าฉันทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยฉันแค่ละหมาดฟัรดูถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเนี่ยฉันรอดไหมนบีบอกรอดแล้ว ผ่านแล้ว เพราะ สิ่งที่เขาทำก็คือสิ่งที่ทำไมสิ่งที่เป็นไปตามบทบัญญัติที่อัลลอฮ์และอัลรอซูลว่า อัลลอฮ์และอัลรอซูลว่า พี่น้องครับสิ่งที่เป็นแนวทางที่อัลลอฮ์และอัลรอซูลวางไว้เนี่ย พี่น้องไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่หมดนะมันมีเยอะมาก มันมีเยอะมากครับ เอาเป็นว่าแค่เราทำตามที่ศาสนาสั่งให้ทำใช้ในแต่ละวัน มันก็ทำไม่หมดแล้วครับ มันจะมีกี่คนพี่น้องครับที่เก็บละหมาดซุนนะห์ทุกวันหมดเกลี้ยงเลย เก็บละหมาดซุนนะห์ที่มีบทบัญญัติเนี่ยแหละหมดเกลี้ยงทุกวันเนี่ยมีไหม รอวาติบ ฉันไม่เคยขาดเลย ก่อนซุบฮีฉันก็ละหมาด ก่อนหลังดูรี่ฉันก็ละหมาดครบ หลังมักริบฉันก็ละหมาดหลังอีชาฉันก็ละหมาด ตะฮัจญุดก็ละหมาด วิเตรก็ละหมาด ละหมาดดูฮาก็ละหมาด ตะฮิยะตุลมัสยิดก็ละหมาดโอ้พี่น้องครับ ถามว่าเนี่ยถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราเก็บแค่เก็บของที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย มันก็ทำไปหมดแล้วครับ มันก็ทำไปหมดแล้วครับเอาสิ่งที่มันมีอยู่แล้วทำให้มันครบ ไอ้เรื่องไปคิดใหม่ทำใหม่หาทางใหม่เนี่ยไม่ต้องไปหาเพราะเอาของที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย ทำให้ครบให้หมดและมันมีความสบายใจเพราะอะไรก็ของเขามีอยู่แล้ว เอ้า ละหมาดนี่มาจากไหนก็ไปดูสิหะดีษนบีนะชัดๆนะซอฮีฮ์นะก็บอกอยู่เนี่ย สบายใจครับพี่น้อง ฉะนั้นพี่น้องครับคุตบะฮ์วันนี้เราเปลี่ยนหลักการ ไม่ให้เปลี่ยนหลักการคือเปลี่ยนการดำเนินชีวิตของเราให้ตรงกับหลักการให้ตรงกับกฎเกณฑ์ ที่ศาสนาได้ วางเอาไว้ นั่นก็คือเรื่องศาสนานะพี่น้องครับ ยาอายุฮัลลซีนาอามานูลาตุกัดดิมูบัยนะยะดะยิลลาฮิวะรอซูลิ อัลลอฮ์บอกในต้นสุเราะห์ฮุจุรอตเลยโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายอย่าล้ำหน้าอัลลอฮ์และรอซูล อย่าล้ำหน้าพี่น้อง อย่าล้ำหน้าอย่าเกิน อย่าล้ำหน้าอัลลอฮ์และรอซูล เนี่ยเรื่องศาสนาวางไว้เลยว่า ฉันจะทำตามที่อัลลอฮ์และรอซูลสั่งใช้ ซึ่งแต่ละวันก็แทบจะไม่ไหวกันอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องดุนยาเอาเลยครับพัฒนาไปเลยพี่น้อง เรื่องดุนยาพัฒนาไปเลย พัฒนาพัฒนาพัฒนาเรื่อยไปเลย ถ้าตราบใดที่มันยังไม่เจอข้อห้าม เช่นพัฒนาอาชีพพัฒนาการขายของเราพัฒนาการค้าขายของเราจนกว่าจะไม่เข้าไปยุ่งกับดอกเบี้ยหรือการขายที่มันสุ่มเสี่ยงกรดอำพรางอะไรต่ออะไรนั้นไม่ได้ ฉะนั้นพี่น้องครับ หลักวันนี้ก็คือ เรื่องดุนยาเนี่ย จัดเต็มไปเลยครับจนกว่าจะเจอสิ่งที่เป็นข้อห้ามแต่ถ้าเป็นเรื่องของ ศาสนา ดูศึกษาตำราหะดีษ หนังสือฟิกอะไรต่างๆเอาเท่าที่ศาสนานั้นได้กำหนดบทบัญญัติเอาไว้เรื่องดุนยาเนี่ยเราพัฒนาไปได้อัลเลาะห์ให้สติปัญญาเรามาแต่เรื่องศาสนานี่พี่น้องครับปัญญาเลิศแค่ไหนจบด็อกเตอร์จบอะไรสูงกว่ามหาด็อกเตอร์ก็ตามคุณก็ต้องตามคนที่ชื่อว่ามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากหะดีษซอฮีฮ์ที่รายงานมาจนถึงยุคเราอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะซีมลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูวัลกอฟูรุรเราะฮีม